ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
สีน้ำเงินเนี่ย
เราสี่คนอ่ะ
เออเออเออ
วันหลังให้มันสอนเราไหม
ได้ได้ได้ หัวติดกัน ตัวเล็กๆนะ หน้าไม่ได้ฟิว
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน มาพี่ไฮ เดี๋ยวคุณผู้ชมกำลังจะงงว่าเอ๊ะสี่คนนี้เป็นใครต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าตรงนี้นะคะน้องๆเองก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งกลุ่มที่ได้เจอกับพิษของโควิดแต่พวกเขาจะรับมือและพวกเขาปรับตัวและผ่านมันมาได้ยังไงขอต้อนรับน้องๆทั้งสี่คนจากร้านตำตั้งโก๊ะค่ะ ยกร้านเข้ามาเลยค่ะ เอา เน่ๆมาดูว่ามีตำอะไรบ้าง
อันนี้คือตำทะเลรวมค่ะ
ทะเลรวม
ค่ะอันนี้คือตำลาว
ตำลาว
ใช่ใช่
แซ่บนัวไหมคะแซ่บนัว
ใช่เหรอ
เธอเธอมีเม็ดกระถินไหม มันต้องสาดเม็ดกระถินลงไปอย่างงี้
ที่ร้านมีค่ะแต่วันนี้คือเตรียมไม่
เธอไม่ได้ห่อมาใช่ไหม แล้วมาต่อไปอันนี้คือ
อันนี้คือตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะทางร้านขายดีมาก
แล้วต่อไปอันนู้นตำอะไรคะคุณหนู
อันนี้ตำหมูยอค่ะ
หมูยอ
ตำหมูยออันนี้ตำปูม้านะคะจะมีสุกแล้วก็มีดิบอันนี้คือตำตีนไก่ค่ะ
ตำตีน
ตำตีนไก่แบบละลายในปากเลย
ลื่นปื้ดเลยนะลูกนะลื่นปื้ดเลย
ใช่ อันนี้เหลาทะเลรวม
เหลาเหลาทะเลรวม
คือจะไม่มีเส้นมะละกอ
ราคาราคาต่อจาน
ถ้าเป็นทะเลก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับตำข้าวโพดไข่เค็มก็แปดสิบบาทส่วนตำลาวก็สามสิบบาทครับ
โอ้หมูยอเลยเลือก
เลยชิม
ลองชิมน้ำก่อนเลยเจ๊
ทางร้านตำต้องโก๊ะของเราจะเลือกหมูยอที่ดังที่สุดในจังหวัดอุบลมาตำ
อุบลนะลูกหมูยอเขาแน่
ของหนูหนูตั้งอยู่ในอุบลอยู่แล้ว
ตั้งอยู่ในอุบล
เห็นว่าก่อนที่จะมาทำร้านส้มตำเนี่ยเคยทำธุรกิจธุรกิจ
ก็ทำธุรกิจเปิดโรงเรียนสอนผู้ช่วยพยาบาลนะครับเป็นหลักสูตรหกเดือนนะครับแล้วก็ มีธุรกิจตัวนึงก็คือร้านเวดดิ้งนะครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นยังไงลูก
ช่วงโควิดเป็นยังไง
ก็ปิดไปหมด
หรอ
ตอนแรกที่ต้องปิดร้อยเปอร์เซ็นต์พวกหนู เป็นยังไงบ้างคิดยังไงงงช็อก
ช็อกค่ะเพราะว่าปกติจะมีรายรับเข้ามา
ทุกวัน
ใช่แล้วอยู่ดีๆหายไปเลยแล้วค่าใช้จ่ายก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วร้านส้มตำล่ะ
มายังไง
พวกเราพากันวันนั้นพากันนั่งดื่มกันแล้วทีนี้พอดีแม่แม่ของบ๊อบคือมีมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเสร็จสับบ๊อบก็เลยให้แม่เลิกขายที่ตลาดเพราะคนมันเยอะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็เลยปรึกษากับแฟนเมย์กับนกว่าเออเดี๋ยวช่วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยของมันมีอยู่แล้ว
รวมตัว
ใช่ครับคิดวันนี้พรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้เลย
เรียกว่าคิดเย็นนี้เปิดพรุ่งนี้เช้า
ก็บอกว่าเมย์ไปตลาดนะเธอเธอไปตลาดอะไรอย่างเงี้ย
หนูขายมื้อมื้อกี่โมง
อ่าเก้าโมง
ขายมื้อเช้าเลยใช่ไหม
แรกขายดีไหมพอวันรุ่งขึ้นขายวันแรกดีไหม
ขายดีมาก
ขายดี
วันแรกขายดีของหมดค่ะ
รู้ลูกเหรอ
ใช่
แล้วหนูแต่งตัวกันอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่งตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
วันแรกเลยค่ะตั้งแต่คิดว่าจะเปิดแล้วพวกเราก็ถ่ายรูปใส่ชุดโปรโมทเลยค่ะว่า
เนี่ยนะ
จะทำถูกต้องแล้ว
ตอนไม่จ่ายตอนไม่จ่ายตลาดใส่ชุดพวกนี้ไปด้วยไหม
บางวัน
แม่ดูลูกตลาดแตกอะเธอดูดิอันนี้คือไปไหนบ้างเนี่ย
อันนี้ที่มหาวิทยาลัยครับของอาจารย์
อันนี้ไปทำอะไร
หนูเดลิเวอรี่
ใช่เดลิเวอรี่อะค่ะ
ไม่ส่งอาหารให้ลูกค้าลูกค้าเห็นแล้วแต่งตัวแบบนี้เขารู้สึกยังไง
เขาก็ชอบ
เขาไม่ได้ชอบธรรมดาเขาเล่นด้วย มามาส่งเลยแกแต่งอะไรมาฉันแต่งสู้ใช่ไหมแต่งสู้
ใช่
บางวันลูกค้าจะ request ว่าเออแต่งชุดนี้ให้ดูหน่อยวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้สั่งส้มตำอะไรเงี้ยเราก็จัดให้ลูกค้าเพื่อที่เพิ่มยอดขายให้กับเราด้วยค่ะ
และอีกอย่างหนูก็คิดว่าเป็นการโปรโมทร้าน wedding ไปในตัวด้วยค่ะ
พี่ถามถึงรายได้นิดนึงสูงสุดเนี่ยวันเท่าไหร่
ประมาณ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
ต่อวันเหรอคะต่อวันเลย
ต่อหนึ่งวัน
ธุรกิจเก่าทั้งสองธุรกิจอันนั้นเนี่ยหาได้เท่านี้ไหม
wedding จะดีกว่า
มันเป็นกอบเป็นกำ
มันเป็นงาน
มันเป็นกอบเป็นกำ
แต่ว่าช่วงโควิดหนูขายได้เป็นหมื่นเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะ
แล้วชื่อเหรอลูกตำตั้งโก๊ะนี่มาจากไหน
ตั้งโกค่ะคือเป็นทรงผมหัวเกรียนพวกเราแล้วก็มีมวยผมมา
อันนี้
ยังอุตส่าห์ติดได้เนาะคุณแม่
เก่งๆ
ลูกโอ้โห
ตอนนี้เจ็บมากแต่งเจ็บแต่ง
ปวดหัวมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมลองคิดดูสิสวยแต่เจ็บลูกค้า request แต่ทนน่ะเออเพื่อลูกค้า
อยากดูลีลาการตำจังเลย
เวลาตำใครเป็นคนตำบ๊อบเหรอ
บ๊อบ bobby ค่ะ
บ๊อบตำเอามา bobby มาเลยมา นี่เขามีเชียร์ด้วยพี่ไฮ
ตามตามตามมามาตามมาตามมาตาม
อย่าไปอย่าไป
ทัพพีมันกุดๆอย่างนั้นเองเหรอหรือว่าใช้งานมาก
ใช้งานเยอะค่ะใช้งานก่อน
แล้วต้องอยู่ร้านกันทุกคนนะลูก
อยู่
สี่คนทุกวัน
ตำจนเหลือนิดเดียว
อ่ะมาวางเลยค่ะ bobby ค่ะวางเลยแต่เดี๋ยวก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินแต่อีกอาชีพที่น้องคุยไว้ก็คืออาชีพร้าน wedding วันนี้เอาชุดสวยๆจากร้าน wedding มาให้เราชมด้วยเอานี่เอาดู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 มาดู อันนี้คือชุด wedding จากร้านหนูชื่อร้านอะไรแซม
The Sun Wedding Studio ค่ะ
The Sun Wedding Studio เปิดนานยัง
เปิดได้เก้าเดือนแล้วค่ะ
อยู่
เดี๋ยวนะ เปิดได้เก้าเดือนแล้วก็มาเจอพี่โคเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
โถ เปิดมาได้เก้าเดือนก็เจอพิษโควิดซะแล้วค่ะแต่น้องๆก็สู้ไม่ถอยนะคะปรับตัวมาขายส้มตำโดยใช้ชุดในร้านนั่นแหละมาใส่ขายซะเลยทำให้ยอดขายส้มตำช่วงโควิดดีเวอร์ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมาชมชุดสวยๆที่น้องๆตั้งใจทำกันมากแต่ละชุดงามงดหมดจดที่สุดเลยค่ะ
นี่ ดูดูดูมาดู อันนี้คือชุด wedding จากร้านหนูชื่อร้านอะไรแซม
The Sun Wedding Studio ค่ะ
The Sun Wedding Studio เปิดนานยัง
เปิดได้เก้าเดือนแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ เปิดได้เก้าเดือนแล้วก็มาเจอพี่โคเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ คุณแม่ดูสิ
ได้ทุนคืนยังไม่รู้
ยังไม่ได้เลยค่ะ
แต่ที่ร้านลูกมีแต่เป็นชุดไทยเหรอหรือเป็นชุดเจ้าสาวมีไหมคะลูก
ชุดเจ้าสาวมีค่ะเป็นชุดไทยชุดเจ้าสาวพวกชุดไทยชุดราตรี
อ๋อมีหมด
มีบริการอะไรบ้างที่
ก็จะมีให้บริการชุดพวกชุดราตรีบริการแต่งหน้าทำผมชุดขบวนพาเหรดชุดหลีดชุดดรัมเมเยอร์ค่ะครบวงจรทั้งหมดเลย
ครบวงจรนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้บริการเฉพาะเรื่องของแต่งงานอย่างเดียวอย่าลืมว่าเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวงานเชียร์ลีดเดอร์งานรับปริญญาอะไรเงี้ยพวกนี้เราต้องมีด้วยต้องมีให้บริการ
เลยคุณแม่ค่ะ
ดีจังเลย
แล้วชุดเหล่านี้ล่ะลูกชุดเหล่านี้หนูให้เอกลักษณ์ของแต่ละชุดยังไง
เรื่องของการปักนะคะอย่างเช่นชุดนี้นะคะจะเป็นงานปักเป็นป้องนอกของญี่ปุ่นนะคะ
ป้องนอกคือ
ก็คือนำเข้า
ใช่ค่ะเป็นป้องนำ
ไอตัวที่ที่ไอเนี่ยอันนี้ที่ป้องป้องแบบนี้
ใช่ค่ะมันจะสวยระยิบระยับนะคะ
ลูกจ๋าอย่างชุดตรงพี่แหม่มอะ แพงไหมลูกเช่าอะ
เช่าเช่าเช่า
ถ้าเช่ารวมแต่งหน้าทำผมด้วยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หมื่นเก้าโอเคครั้งหนึ่งในชีวิต
จะขายเป็นคู่ด้วยทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวด้วย
อ๋อได้เจ้าบ่าวด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะ
ได้ชุดได้บ่าวนี่หมายถึงยังไง
ชุดของเจ้าบ่าว
ชุดนั้นสวยจังเลย
สวย
นี่ก็สวยนะสีสีสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าชุดไทยอะไรนะลูกจ๋า
เป็นชุดไทยศิวาลัยอ่ะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีแขนนะครับมีแขนเรียกแขนในตัวค่ะ
นี่ก็สวยนะ
หนูให้สีสวย
จะออกแบบมาสำหรับแบบว่าท่านผู้หญิงที่อวบนิดนึงก็จะปกติจะเป็นสบายแต่ท่านผู้หญิงที่อวบๆนึงก็จะเป็นทรงนี้ค่ะก็จะดูแบบเพรียว ค่ะ
อ่าเห็นไหมเขาก็แก้ไขด้วยนะแก้ไขรูปร่างให้ด้วย
ต้องต้องแก้ไขเผื่อไว้เผื่อเจ้าสาว เจ้าสาวมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด
ใช่
อย่างอย่างพวกพี่สี่คนเนี่ยใครเหมาะกับสไตล์ไหนเมื่อกี้บอก
พี่อะเหมาะกับสไตล์วันสไตล์ผู้ เนอะแต่สวยสวยทุกชุดเลย
ถ้าสมมติว่าโควิดหายไปแล้วน้องๆจะกลับไปทำอาชีพเดิมอันที่น้องๆทำมาก่อนแล้วใช่ไหมเพราะเราต่างคนต่างมีอาชีพแล้วส้มตำยังจะทำต่อไหมอ่ะ
ส้มตำพวกเราวางแผนกันไว้ว่า
ดูทรงแล้วเนี่ย
จะทำต่อค่ะแต่ว่าจะเปิดเป็นร้านเลยใช่ก็จะบริหาร
เปิดเป็นห้องแอร์ให้ลูกค้านั่งด้วย
เข้ามา
ในอนาคตนะ
ใช่ค่ะ
อย่าทิ้งนะหนูนะ
ทุกวันนี้ก็กรำแดดไปก่อนนะลูกเนาะกรำแดดโดยการนั่งมอเตอร์ไซค์เขาต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปส่งเองนะนึกออกป่ะนึกออกป่ะแล้ว bobby อะ bobby ต้องไปส่งด้วยไหมหรือให้คนอื่นไปส่ง
ก็ผัดกัน
บ๊อบมือตำอยู่ที่ร้านค่ะก็จะเป็นเมย์เป็นเมย์กับแซมที่เป็นคนไปส่งถึงบ้าน
หนู ออกเลยออกรถหรูๆเลยคันประมาณสี่ห้าล้านแล้วเอาไปส่งส้มตำนี่แหละ ยังไงก็เกิด
เดี๋ยวดิเปิดร้านนี่ได้ก่อนจะรีบไปสร้างนี่ทำไมต้องสี่ห้าล้านเรา
ไม่มันทำให้เราเห็นอะไรรู้ไหมคะทุกคนเห็นไหมว่าเขาคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วแล้วทำเลยจากประสบการณ์ที่มีเขาเอาประสบการณ์จากงานเดิมที่พวกเขามีนี่แหละมารวมตัวกันและที่สำคัญคือทำคนเดียวไม่ได้
นี่
ต้องมีรวมกันเห็นไหมคะว่าโควิดนี้เนี่ยมันทำให้เราทำอะไรคนเดียวไม่ได้มันต้องมีคนช่วยและคิดเร็วทำเร็ว
ทำคนเดียวไม่ได้
ว้าย จะมาชวนฉันขายปลา
ชวนพวกแม่ไปนั่งห่อปลาล้างปลา แหมแต่ละอย่าง
อ้าวฝากร้านเลยลูกฝากร้านเลยครับ
จ้า
ขอฝากด้วยนะครับร้าน The Sun Wedding Studio นะคะแล้วก็ตำตั้งโก๊ะของเราค่ะรวมไปถึงโรงเรียนเซ็นทรัลบริรักษ์อินเตอร์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
ฝากธุรกิจหนังพี่แซมหน่อย
ธุรกิจของเราคุณจับอุบลค่ะก๋วยจับยวนสำเร็จรูปค่ะ
โอ้มีด้วย
มีค่ะ
อันนี้ใครทำหนูทำเหรอ
ของหนูเองค่ะ
เป็นธุรกิจของหนูเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะเล็กๆค่ะธุรกิจเล็ก
เป็นคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะค่ะต้มน้ำแล้วก็ทานได้เลยเป็นสูตรอุบลค่ะ
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะลูก
คุณจับค่ะ
คุณจับ
คุณจับ
คุณจับอุบลคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยอ่ะแล้วมีอะไรอีก wedding คุณจับแล้วก็ร้านส้มตำก็คือ
โรงเรียน
โรงเรียนเซ็นทรัลบริรักษ์อินเตอร์ธุรกิจผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
ค่ะแล้วก็ตำตั้งโก๊ะคุณผู้ชมค่ะไปอุบลนะไปให้กำลังใจน้องๆไปถ่ายรูปได้ไปให้กำลังใจได้แล้วก็ไปอุดหนุนได้หวังว่าโควิดหายไปเราก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพแล้วก็ไม่ทิ้งอาชีพใดอาชีพหนึ่งเพราะว่าคนเราต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพแล้วตอนนี้นะคะอยู่เฉยไม่ได้ขอบคุณและให้กำลังใจน้องทั้งสี่ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าค่ะเรามีแขกรับเชิญค่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะถามว่าถ้าน้องๆทั้งสี่คนต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ไปส่งส้มตำทุกวันกลางแดดต้องทำอย่างไร สักครู่เดียวค่ะ น้ำชาสวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เป็นไงล่ะเป็นภรรยาแล้ว
ฟังดูอายุขึ้นมานิดนึง <laughs> ดูแปลกๆใช่
เปลี่ยนไปไหมชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่นะคะชารู้สึกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็
ทำงานมากกว่าเดิม
โอ้ยมันก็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 เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ว่าก็อาจจะแบบรู้สึกเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแทนที่แบบก่อนหน้านี้เราก็จะนึกถึงแบบ ตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงานปุ๊บก็รู้สึกว่า เรามีครอบครัวเพิ่มอีกคนหนึ่งความรับผิดชอบ
โตขึ้น
เออเหมือนรู้สึกว่าแบบเหมือนโตขึ้นไปโดยธรรมชาติแล้วก็จากที่แบบแต่ก่อนใช้เงินแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคิดอะไร
เพราะเราตัวเดียวเนาะมันคนนั้นเนาะ
ใช่คืออยากซื้ออะไรซื้ออะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงานปุ๊บรู้สึกว่าเออเราอีกหน่อยในอนาคตเราก็จะต้องมีลูกเราจะต้องมีนู่นมีนี่ก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะวางแผนการใช้เงินมากขึ้น
เริ่มวางแผน
จะใช้อะไรก็คิด
รวมทั้งวางธุรกิจให้เพิ่มมากขึ้นด้วยไหมคะ
เขาบอกน้ำชาทำหลายอย่างเหรอลูกเหรอทำอะไรบ้างน้ำชาทำอะไรบ้าง
ใช่ชา hyper
เขาเรียกว่าอะไรบล็อกเกอร์ไหมไม่ใช่กูรูกูรู beauty
ก็อารมณ์บล็อกเกอร์นิดๆ
เพราะพี่เคยดูเวลาหนูสอน
เนี่ยดูดิ
ก่อนหน้านี้ชาก็จะชอบแบบทำคลิปสอนแต่งหน้าคือตอนแรกก็ทำเล่นๆเลยเพราะเราชอบ
แล้วแล้วน้ำชาแบบไปถึงไปไปเรียนรู้มาจากไหนการแต่งหน้าอย่างเงี้ยหนู
ฉันไม่ได้เรียนเลยคือชาด้วยการที่เนี่ยฉันมางานอย่างเงี้ยไปออกรายการทำแบบดูละครหรือว่าถ่ายละครถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็จะแบบช่างแต่งหน้าคนนี้เขาก็จะมีเทคนิคแบบนี้แบบนั้นแล้วก็จะสังเกตเขาเวลาเขาแต่งหน้าแล้วก็เออมีความสนใจตรงนี้ก็เลยลองไปแต่งเองแล้วก็เอาเทคนิคพวกนี้จากวงการเข้ามาแล้วก็มาสอนแต่งในคลิปแล้วก็แบบ apply ไปเรื่อยสนุก
ในในใบหน้าเนี่ยส่วนไหนมันยากสุดแต่งยากสุด
ตาเป็นอะไรที่แบบมันเล่นอะไรได้เยอะมากแล้วก็ตาเราเปลี่ยนได้หลายแบบมากอะไรเงี้ยหลายเทคนิคอะไรเงี้ย
จะเฉียวก็ได้จะหวาน
นอกจากบล็อกเกอร์แล้วทำอะไรอีกบ้าง
เห็นชอบทำอาหารเองปลูกผักเองด้วย
จริงเหรอ
ใช่ดู YouTube ไปเรื่อยมาเจอเหมือนพี่คนหนึ่งใน YouTube เขาปลูกผักแล้วก็กดเขาไปดู คลิปประมาณแบบ
ผักคอนโด
สามสิบนาทีอะเราดูจนจบรู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจเราอยากทำบ้าง
แล้วมันคือผักอะไรลูก
ทุกอย่างเลยที่กินได้คือปลูกทุกอย่างที่กินได้
แล้วได้กินไหม
ทานค่ะใช่เนี่ยเดี๋ยวจบรายการเสร็จก็จะไปตัดแล้วก็ไปกินคือมันฟินมันฟิน
ปลูกแล้วหนูก็ได้กินผักที่หนูปลูกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมันฟินมากเลยนะแล้วรู้สึกภูมิใจมันจะอร่อยกว่าปกติ
เขาทำหลายอย่างจริงคุณแม่
เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะเมื่อกี้เขาบอกผักก็ยังเป็นผักออร์แกนิก แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตอนนี้คือความออร่าผิวสำคัญที่สุด
น้ำชาผิวดีมากเลยคุณแม่
ผิวหน้า
มันดีเองหรือว่าเราต้องดูแลมัน
ต้องดูแลค่ะ
หนูเคยพังมั้งไหมหน้าเคยพังมั้งไหมลูก
เคยค่ะ
จริงเหรอ
พอชอบทำงานแบบนี้คือเราต้องเจอแสงแบบสตูดิโอต้องออกไป outdoor เจอแบบแสงอาทิตย์มลภาวะยิ่งเดี๋ยวนี้อะไร พี เอ็ม อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดผิวแบบ sensitive มากเจออะไร
ใช่ไหมหนู
แพ้ง่ายค่ะแพ้ง่าย
ถ้างั้นน้ำชาเลือกวิธีการเลือก
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของครีมกันแดดหนูเลือกยังไง
อันนี้เป็นครีมกันแดด ที่ชาใช้จริงๆ แล้วชาก็เคยรีวิวมาแล้ว คือมันใช้ดีผิวชาแพ้ง่าย แล้วชาลอง counter brand มาเยอะมาก หมดเงินมาเยอะมาก แล้วก็ส่วนผสมที่รู้สึกว่ามันต่างจากแบรนด์อื่นนะ ชอบมากที่ว่าเขาผสมด้วยวิตามินซี สกัดจากผลไม้ที่ชื่อว่า Kakadu plum ไม่วอกเลย เพราะว่ามันไม่มีสี แล้วก็ไม่ผสมรองพื้นด้วย ใช่ค่ะ
ไม่เยิ้มเหรอหนูเหรอ
ไม่เยิ้มค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกันเหงื่อกันน้ำได้ด้วยค่ะ
หลังจากใช้แล้วหนูรู้สึกยังไง
เป็นครีมที่ใช้แล้วรู้สึกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วย แล้วก็บำรุงผิวเราจะดูใสขึ้นด้วย คือมันแบบมันสารสกัดเยอะมาก แล้วก็มีส่วนผสมของ encapsulation นะคะ เป็นเหมือนเทคโนโลยีกรรมปกป้องสารสกัดเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ
ถ้านวัตกรรมขนาดนี้
ค่ะ
มันจะอยู่ในเฉพาะ counter brand ที่ราคาค่อนข้างที่จะ
สูง
ค่อนข้างสูงหน่อย แต่สำหรับครีมกันแดดโจลิน่าพลัสสามารถที่จะกล้ามาก คุณผู้ชมกล้ามาก ที่จะขายในราคาเท่านี้ แล้วใส่นวัตกรรมนี้
แล้วหนูชอบตรงไหนบอกแม่ เอส พี เอฟ เท่าไหร่นะคะลูก
ห้าสิบบวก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  แล้วก็ พี เอ บวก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 ค่ะ
ใช่คุณผู้ชมคะไม่อยากให้คุณผู้ชมต้องผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำชาค่ะ
แม่คะนี่อยากจะรู้ใครเป็นคนคิดคนแรก
นั่นน่ะสิใครเป็นคนคิดน้ำชาอยากรู้ว่าใครเป็นคนคิดทีแรกเลยอ่ะ
คือมันเป็นที่กล้องอ่ะมันไม่โฟกัสไง เวลาที่เราถือผลิตภัณฑ์แล้วผลิตภัณฑ์มันเบลอ คือหน้าชัดหลังเบลออะไรพวกเนี้ยถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะชัดก็เลยต้องแบบทำแบบ
มันก็เลยกลายเป็นว่าพี่เลยต้องแบบว่าคุณผู้ชมคะครีมกันแดดจุลิน่าพลัสนี่นะคะ หลอดจะประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขไหมคะห้าสิบบวก พี เอ บวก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 น้ำชาขาเราจะหาซื้อได้ที่ไหน
ตัวนี้นะคะง่ายมาก ๆ เลยนะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้คือ search ใน Google ได้เลย Joliena Plus หรือว่า Facebook นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ ไลน์ นะคะ add ไลน์ นะคะ at Joliena Plus ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรด้วย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ
ยาต้องมีโปรคุณแม่
ถึงเวลาของโปรโมชั่นแล้วค่ะ เป็นครีมกันแดดที่ช่วยบำรุงด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำกัดเพียง สามสิบ ท่านแรก สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ at Joliena Plus นะคะ หรือว่า search ใน Google แล้วก็ Facebook นะคะ หรือไม่ก็โทรเข้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราขึ้นหน้าจอแล้วนะ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง ไลน์ แอดนะ พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าโปรนี้เนี่ย โปรนี้เด็ดสุดจริง ๆ บอกเลยว่าจริง ๆ บางครั้งโทรไปของอาจจะหมดนะ ไม่โทรตอนนี้ตอนที่มีโปรในรายการเนี่ย คุณอาจจะผิดหวังก็ได้นะคะ
ย้ำโปรนะคะ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำกัดแค่ สามสิบ ท่านแรกเท่านั้นค่ะ
ค่ะ รีบเลยโทรที่เบอร์
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ ค่ะ ไลน์ at Jolena Plus
ไลน์ แอดก็จะมี A กลมๆนะคะ แอดเครื่องหมายแอดนะคะ แล้วก็โจลีน่า plus ได้เลย คุณผู้ชมเข้าไปใน Google หรือว่า Facebook เนี่ย คุณอยากรู้ว่ามีส่วนผสมอะไรเมื่อกี้เนี่ยน้ำชาได้พูดถึงทั้งนวัตกรรมทั้งส่วนผสม และที่สำคัญคุณผู้ชมรู้ไหมว่าสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้ เราได้ใช้ครีมกันแดดในเมืองไทย ราคาคนไทย แต่คุณภาพเหมือนออสเตรเลีย
เออ นะฮะและราคาเราจับต้องได้นะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
รีบโทรนะรีบโทรนะเดี๋ยวหมดแล้วจะเสียใจนะ ก็ขอให้น้ำชานะจ๊ะ มีครอบครัวที่น่ารักมีตัวน้อยเร็ว
ๆรอลุ้นอยากเห็นน้ำชาเวลาเป็นแม่จะทำยังไง
นั่นน่ะสิ
นึกออกไหม
ไม่ออกเลย <laughs> ยังนึกยังนึกไม่ออก
อีกนานไหมอีกนานไหม
ก็
ปีหน้า
ปล่อย
อาจจะปีหน้าค่ะอาจจะอาจจะเดี๋ยวดู
ดูเหตุการณ์ก่อนนะให้มัน
เนาะสถานการณ์ตอนนี้มันก็
อยากให้เขาเกิดมาในช่วงที่แบบสภาพแวดล้อมปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้ำชาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากกันนะคะคุณผู้ชมค่ะคำคมของเรานะคะเขาบอกว่าระฆังดังเพราะมีคนตี แต่ถ้าอยากได้ผู้ชายดีๆ ในบัญชีก็ต้องมีตังค์
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้ดีอันนี้ work ชอบชอบ
พบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงสิบห้านาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน